สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะพากันไปไหนคะ
ไปสวนน้ำ
ที่
นครพนมปาก
เคยไปหรือยัง
ไม่เคย
ยังไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคย
ลุงเซโน่ไม่ได้พาไปเหรอ
ฮะ
ไม่เหรอ
เคยไปแต่อโลฮา
รออโลฮาที่ไหนอะโล
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็ จะพาเด็กๆไปเล่นน้ำด้วยความที่อุณหภูมิแบบว่า สี่สิบ องศานะคะ คือร้อนมากเนาะแรกๆว่าจะไปวัด แต่ว่าคุณแม่บอกว่าเขาเจ้าเฮ็ดเวียกแล้วแล้วตอนแรกค่อยไปก็เลยได้แต่งตัวสวยแล้ว ถ้าจะไปหาไปโคกก็คงจะ ไม่ใช่เนาะ ก็เลยตัดสินใจว่าเออ ตรงนั้นน่ะมันมีหมึกช็อต ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีอยู่หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าตั้งแต่อันนี้มาไอก็ไม่เคยกินเลยนะ จนมันเซาเป็นกระแสแล้ว ก็อยากไปลองดู แล้วก็เด็กๆสามคนสี่คนเนี่ยเขาก็อยากไปเล่นน้ำด้วยเนาะ ก็เขาบอกว่าเห็นคนที่แบบว่าเล่นน้ำเนี่ยจะเสียหนึ่งร้อยแต่ว่าคนที่ไม่ได้เล่นเนี่ยเสียยี่สิบอันนี้จริงไม่จริงไอก็ไม่รู้เนาะ ทางนี้ไปไหนอะ
ทางนี้ไปป่าป่า
เหรอ ถ้าไม่ได้ไปทางมหาชัยคือไปทางนี้ใช่ไหม
อ่า
ทางนี้ไปป่าป่านะคะทุกคน
เอาเอาผ่านยิ้มขนาด
ทำไมไม่กลัวเวลาป้าไอบ่นป้าไอซีเรียสนะเนี่ย
ไปน่าจะพากลับเลยนะเนี่ย
เออ ใครพยศเนี่ย ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ต้องโดนทำโทษอย่างเงี้ย ขี่รถเล่นแล้วก็เมีย โมโหแล้วไปนะ ตอนนี้เราก็รออยู่เทิร์นก่อนนะทุกคน เพราะว่ามันเลย มันตรงข้ามกับโรงเรียนอะไรนะ
มหาวิทยาลัยนครพนม
มหาวิทยาลัยดึงทำไมอีกเอสวะเอสวะ
เห็นไหม
จะอยู่เธอสถานีไปนะ
นี่นี่นี่
นี่ค่ะ จะอยู่ตรง ตรงนี้คือเรากลับรถแล้วนะ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ข้างใน มีอาหารนานาชาติด้วยนะ เข้าข้างในกันเลยค่ะปะ มาถ่ายรูปกันก่อนสองคนเรา สามคนเรา มาเที่ยวอย่างเงี้ยนะ ทำแบบว่า ทำมือนะทำมือนะ เที่ยวมา ไปค่ะทุกคนเข้าข้างในกันเลย ทิวเล่นไหม เล่นสาม
เป็นสามคนนะคะ มีชุดว่ายน้ำมาหรือยังคะ
ทิวมีไหม ไม่มี ไม่มีหนึ่งคน
มันไม่ใช่เรื่องนี้แม่หนูนะ
ตัวไหน
อะ
นี่จระเข้นี่
บรรยากาศดีมากเลยนะทุกคนมีโซนนั่งเยอะแยะเลยไปพาไปเปลี่ยนไหม ไป
นี่มาชุดนี่มา
ระวังลื่นนะลูก มาแล้ว บอกเขาไม่ได้เสิร์ฟเมนูบะ ไม่มีเมนูมาบะ
ถอดรองเท้าก่อน
จริงเหรอ
เดินสั่งเหรอตอนเช้า
โอ้ในมาเหมือนจังเลยอ่ะ
โอ้โห ไป ไปลงตรงนี้ก็ได้เนี่ย
โอเค
ดูน้องนะ
เออ
ถอดรองเท้าตรงนี้เหรอ
ไป
ใช่
ไป
ปะ
นี่ไป
ไม่ต้องใส่รองเท้า
ไปแล้ว
เขาจะบได้มาเขา
ผู้ดูแลมาหันบ่
ไม่ได้อะไรเออ
ใส่
นี่
หันมากาขึ้นบ่
หัวโล้นแตก
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย เราสั่งอันนี้ แปดสิบเก้า แปดสิบเก้า สี่สิบเดี๋ยวเราจะชิมรสชาติเนาะ จากมาจากคนเขาให้สามอัน เดี๋ยวชิมรสชาติของอันนี้ก่อนนะ อร่อยไหมส้มตำ มาปานนี้ก็ยังเอ้ยอันนี้ห้าสิบ โต๊ะสี่สิบ
อันนี้เท่าไหร่
แปดสิบเก้า อืมได้อยู่ชูรสเลิศ
ชุดเลย
แต่ว่ามันอร่อย มันได้
ก็คือได้เลย
มันได้มันได้
เฮ้ย กินยังอ่ะ
ไอ้หยังคนข้างหลังหัน
มาเล่นน้ำบ่แม่นบ่ ศูนย์ห้าก็ได้นะแก ชัดอยู่บ่ดำบ่ นักกินเองอันนี้คือสั่งให้เด็กๆนะพวกเรากินต้มยำกัน ก็ถือว่าได้ มากินก่อน
อ่ะเอามาใช่ยืมหมดแล้วเนี่ยมานะ
ไม่ต้องเล่น
อาปาก อาปาก อร่อยไหม เดี๋ยวบอกแม่นุ่นนะนะว่ามาวันนี้ได้กินเฟรนช์ฟรายนะแล้วก็กินไก่นักเก็ตนะ
ได้เอาน้ำกับน้ำแข็งให้เนี่ยนะ
เขาให้เกี่ยวจากอันโบ
อยากกินไก่
สาม
อันนี้
โอ้
อืม
เดี๋ยวไป ซื้อข้าวผัดให้กินนะ กินเยอะๆนะอร่อยไหม
กินน้ำอ่ะ
เอากินกับพี่โบก่อน ส้มตำคืออร่อยมาก กินส้มตำไหมวะ อร่อยนะ
อืม
อืมเนาะ
ของตัวใดของเรา
ฮะ
ตัวใดน้ำเขา
เอวาร้อนเหรอ กินให้หมดก่อน ค่อยไปมันจะเปื้อน
รีบเหรอ
รีบเหรอ มันยังไม่ปิดหรอก สี่โมงครึ่งกลับ สี่โมงครึ่งกลับ
กลับไปเล่นสไลเดอร์ใหญ่อีกแล้ว
อารู้ไหมตอนแรกอะหนูไม่กล้าแต่ตอนที่พี่ทิวพาหนูเล่นหาหนูกล้าแล้วอันนั้นน่ะ
เล่นคนเดียวเลยใช่ไหม
ไม่มากล้า
กล้าเหรอ เก่งจัง เขาบ่มีทิชชู่มียังไงเลยฮะ นะอร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ อร่อยไหม เดี๋ยวป้าจะขอแก้วกับถ้วยให้ก่อนนะ มาแล้วโน่นกับข้าวมาแล้ว ขอแก้วกับถ้วยกับจานอีกสองเด้อจ้ะ สองใช่ไหมเหลืออีกสองเนาะ
เหลือต้มยำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ น่าอร่อยพี่โบ ต้องกินข้าวก่อนนะ ให้พี่โบป้อนกันนะ สักคำสองคำนะ หลวงพี่เจ้าหิวข้าวบะ
แม่น่ะ
อันนี้เป็นข้าวผัดไก่นะคะ อันนี้จะตกอยู่ที่จานใหญ่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ก็คุ้มอยู่นะเนาะ ใหญ่อยู่ หนูชอบกินไก่เหรอ อืมส้มตำขายดีมาก ไก่หมดก่อนเพื่อน อันนี้ไม่ใช่ราคานะคะ บางคนสิว่าราคาเดี๋ยวจ้ะ เจ้าคือบอกว่าแปดสิบเก้าราคามันคือสี่สิบสิบบาทละ มันเป็นโต๊ะนะคะทุกคน เขาไปซื้อลูกชิ้นอยู่ใส่ มันคือบ่
แยกหรือเปล่า
ฮะ มันบ่มีเลยในเมนู
ร้านแยกหรือเปล่า
ต้องให้มีลูกชิ้นอะเทียว
บ่ฮู้
อืม
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยมากไหมอ๋อเออกินข้าวอร่อยไหมข้าวเยอะเลย
หนูเห็นพี่คนหนึ่งเขาบอกกับหนูว่าเขาอยู่ปออะไร
ตรงนี้เหรอ
หนูก็หนูก็บอกว่าอยู่ปหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าพี่ก็อยู่ปพี่พี่อยู่ปสอง
อยู่เนี่ยเหรอ อยู่ที่นี่บอกคุยกันแล้วเหรอ
เขาชื่ออะไร
ไม่รู้ไม่ได้ถามเสื้อสีชมพูมีดำด้วย
มีฝรั่งด้วยนะ
ไม่คนไทย
เหรอ
ออกสีทองนิดนึงแล้วก็จะมีสีดำ
ทิวเมแบบว่าพื้นแล้ว
อืม
เสื้อบ่ บ่มาน้องมือแล้ว
เราบอก เราบอก บ่ายสาม เขาจะเอารถไปตลาด
นั่น
นะ
และรถอยู่ร้านเป็นสิบคัน ถ้าน่าจะไปได้เยอะ
แม่แล้วผลเสร็จจังคะ อะไร
ให้เขาเอาเข้าลงก่อน
ไก่
บอ
ไก่มาชอบ
เอา
อืม
เอา
ไก่
อันนี้
เอาหมดแล้ว
ไก่แก้วน้ำหนูอ่ะ ไก่ น้ำ
ต้นตา
ข้างทางเขาเหลือเรือเดียว
โบ
เอบีซีคันเดียวเท่านั้น
ป้าอายเอาน้ำให้มาหน่อยนี่มาหิวน้ำ
เอาเขาบอกยื้อ
อิมก็รอเนมาให้หมดนี่แล้วก็ไป เนมากินให้หมดแล้วไปนะ กินเยอะๆพี่ทิวก็ไปเลยก็ได้นะ
อืม
หัดเที่ยง
ดิวไม่ไปแล้ว
มาค่ะต้มยำมาแล้ว ขอบคุณค่ะ ทำไมเขาตัวใหญ่กว่าเอวาเยอะเลย
ก็นั่น
อืมปสองเหรอ
ปสอง
หนูล่ะ
ปหนึ่ง
ปอกขี้ไก่นวด
ไม่มาล่ะ
อีวาซี่โกง
ไอ้มาขี้โกง
<laughs>
ของตัวเองก็ยอมไปสิ
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเลยแหละได้จะได้ขอบคุณบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย